สาธุค่ะ คุณแม่สุกรีนะคะ วันนี้ก็มาหาแอดมินนะคะ แอดมินก็พาท่านมาที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองนะคะ เพื่อที่จะมาแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณทั้งห้านะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
เสรี ภัทรานุปัสสีจะสถาภวันตัง สาธุขอเราตัวเทพเทวดาทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย จงพากันอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดอยู่อย่างเกษมสำราญ จนกว่าจะพบมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลนั้นใกล้นี้ด้วยเถิดสาธุ บุญกุศลใด ทั้งภพนี้ชาตินี้ข้าพเจ้าขอแผ่แผ่ให้ท่านเจ้าของเรือที่สิ้น ลงไปในปัจจุบันในยุคนั้น จงมีส่วนได้ในบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ด้วยเถิด สาธุสาธุ
เต็มๆเลยเนาะพี่อิง ให้งวดก่อน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เลขที่ชอบใช่ไหมคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูเรือกันดีกว่าวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยอง ตำบลตาตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้แอดมินก็มาตอนเย็นนะคะ ท่านผู้ชมก็มาเจอพี่อิงนะคะ งวดที่แล้วพี่อิงให้ตรงๆเลยค่ะ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ ที่ต้นพอกแล้วก็ชอบมากๆ คือเลขนี้พี่อิงบอกนะคะ แล้วก็ตรงกับเลขที่บ้านลุงพลเนาะ ตอนนั้นที่เราเห็นคือต้นพอกเนาะพี่ เห็นตัวเดียวด้วย เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ เต็มเต็ม อุ๊ย สุดยอด เดี๋ยววันนี้เรามาพึ่งพี่อิงอีกนะคะ พึ่งใบบุญเนาะว่าพี่อิงเขาจะเห็นเลขอะไร นะคะ
วเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยัญจะอสัจจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตมิโทเอตังสติงอติเถยะพรัมมเม ทินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโนภาปเสยยังปุณเลติเต เคมีอนิคาสุรตาจะสั
สมบูรณ์ หัวเรือจะตัดอย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีบุญจริงๆไม่
วันนี้แอดมินก็ดีใจมากๆนะคะ ที่คุณแม่มานะคะ มาเยี่ยมแอดมิน แอดมินก็เลยพาท่านมาที่วัดเทพชัยมงคลนะคะ มาแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณทั้งห้าค่ะ ไม่ได้มาขอตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> มาแผ่เมตตาค่ะ
ไม่รู้เพื่อแกเอาไปไว้มั้ง ตะเคียน มาคู่กัน
จุดตรงนี้นะคะก็เป็นหัวเรือนะคะ ท่านผู้ชม หรือหากท่านผู้ชมอาจจะมีโชคมองเห็นนะคะ ก็ลองดูว่าเห็นตัวเลขอะไรนะคะ วันนี้แอดมินก็ มาถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ
เราบอกคนอื่นก็พอคนอื่นถูกก็เหมือนเราถูกนี่แหละ เราเป็นสะพาน
ไม่ถูกก็ไม่ถูกติดกัน สวยได้ชุดสวยมาก
วันนี้นะคะก็พี่อิงโทรเรียกป้าจันมานะคะท่านผู้ชมพอดีแอดมินคุณแม่มาหานะคะคุณแม่สุกรีนะคะก็เลยพามาอุทิศส่วนกุศลนะคะแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณ ก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะฝากเงินมาช่วยป้าจันสามร้อยบาทซื้อยา ซื้อยาไว้ทานป้าจันเป็นยังไงบ้าง
โอ้เจ็บ
หญิงยังไม่ได้ไปตลาดว่าจะซื้อยายังไม่ได้ไปเลย
รอยายิงนะนี่
รอยาหญิงตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงไปซื้อให้เนาะ
<laughs> รอยายิง
วันนี้ สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะวันนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะวันนี้นะคะแอดมินก็ได้มาวัดในตอนเย็นพอดีคุณแม่สุกีนะคะท่านที่วัดที่แอดมินนะคะวัดยานวรานันท์นะคะที่แอดมินไปบวชชีพราหมณ์ค่ะท่านได้มาเยี่ยมแอดมินมาดูว่าแอดมินยังนั่งสมาธิหรือสวดมนต์อยู่หรือเปล่านะคะท่านก็มาติดตามผลงานค่ะวันนี้แอดมินเลยนำพาท่านนะคะพาท่านมาที่วัดที่นี่ค่ะเพื่อที่จะมาแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณทั้งห้าค่ะพูดไปก็ขนลุกไปนะคะท่านผู้ชมและตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ก็เลยให้ป้าจันมาหาพอดีมีท่านผู้ชมทางบ้านฝากเงินมาช่วยป้าจันซื้อยาค่าเจ็บขา
ไม่ยืนไม่ได้นะเนี่ย
กราบขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้ชม
จ้าสวัสดีค่ะ
แอดมินให้แล้วนะคะ หายไวนะป้าเดี๋ยวยาหญิงรอก่อนเดี๋ยวรอหญิง
เรายายยิงนะเนี่ยยังเจ็บยืน
รอยาหญิง
ยืนไม่ได้
จนขาเป๋แล้ว
ขาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงไปตลาดเดี๋ยวหญิงซื้อ
ขาไม่ดี
จ้า
มาให้
ยืนนานไม่ได้มันจะล้ม
เออให้
เจ็บจ้า
โอ้ขาเป๋นะป้าจันก็
หาย
มันใส่สูงบ่อยๆนะ
มีท่านผู้ชมทางบ้านก็ฝากขอบคุณป้าจัน ให้กำลังใจป้าจันให้ป้าจันหายไวๆ
ใช้งานมันมามากแล้วเนาะ
จ้า
เราอ้วน
ใช้งานมาอายุเท่าไหร่ละ
อายุห้าสิบหก
อ๋อใช้งานมาห้าสิบหกปีแล้ว
<laughs> คุณแม่อายุเท่าไหร่บอกหน่อยแข็งแรงมาก
แม่หกสิบห้า
หกสิบห้า
โอ้ตรงกันข้ามกันหกสิบห้า
<laughs> ป้าจันเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ห้าห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกโอ้แม่สุกีอายุเยอะกว่าแต่แข็งแรงมาก
อืม
ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
สาธุค่ะ
ทางทางโลกนะความไม่มีโลกเป็นลาภอันประเสริฐแต่ถ้าทางธรรมความไม่มีโลภเป็นลาภอันประเสริฐคือไม่โลภมาก
อืม
ทุกอย่างคือธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ ไปแล้วขอให้หายเร็วๆ
จ้าไปแล้ว
จ้า
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าให้เดินตัวปิวเลยเด้อ
จ้า
ไปหายานวดมาให้มาฝาก
คุณหญิง
ขอบคุณท่านผู้ชมจ้าจะให้เงินมา
สาธุค่ะ
ซื้อยาจ้า จะรอยายิงด้วยนะจ๊ะ
จ้า <laughs> ยินดีค่ะป้าเดี๋ยวหนูไปตลาดก่อนนะคะเดี๋ยวหนูซื้อยามาให้นะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่มีจิตใจเมตตาค่ะเห็นป้าจันปวดขานะคะก็ช่วยเงินป้าจันมาสามร้อยบาทค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
ถ้าได้เด็ก
อ๋อหมายถึงว่าถูกแล้วเอาเขามาปล่อยอย่างนี้จะมาขอขมา
อืม
จ่ายเขาเข้ามาแล้วเอา
มามาเอาไปเอา
งวดที่
ว่า
เอง
แล้วที่ผ่านมานี่ถูกไหม
ได้ ก็ได้อ่ะ
ถูก
ถูกเหมือนกัน
เนี่ย
ก็เจ็ดเก้าตัว
สองงวดติด
เราเจริญ
เดียว
อู้ได้เจ็ดเก้าตัวเดียว
ยังไง
ข้างในน่ะได้
เลย
ไม่ขอดูดูรูปกับหลวงพ่อล่ะ
ยังตัง
หลวงพ่อถ่ายเอาไว้น่ะ
อ๋อ อ๋อที่เต่าเลยใช่ไหมคะ
เออที่เต่าเลย
นั่นน่ะเตาอยู่หลังวัดนะ
อ๋อเขาก็เห็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าโอ้ถูกตัวเดียวด้วย
เห็นไหม ใช่ไหมเห็นไหม
เจ้าของเจ้าของเตา
ต้องซื้อตัวเดียว
เจ้าของเต่าตอนนั้นบนล่างเนาะ
บนล่างก็ได้บนล่าง
สองงวดติดอ๋องวดที่สามมาลุ้นต่อ
งวดเดียวเดียวนี่งวดที่สอง
อืม
นี่เอางวดเอางวดที่สองใช่ไหม
นี่งวดที่สอง นี่งวดที่สองจะมาเอาไงเอาไป
ตายเอ็นั่นก็ได้เป็นทายทายเสร็จสนบันเล็กไอ้บาง
อ๋อ
คนที่
คุย
จะนะให้
เก็บได้ก็คนท้องไง
คนที่เก็บได้คือคนท้อง
คุยใส่พวกนี้
จ้า
อ๋อ วันนี้จะเอามาเอาเต่าไป
มันยังซื้อลอตเตอรี่เก้าเจ็ดเลยของมันน่ะ
โอ้เก้าเจ็ดงวดนี้บอก
แต่มันไม่ไม่งวดที่ออก
งวดที่แล้วนะที่ออกเก้าเจ็ดนะ
โอ้งวดก่อนเนาะ
งวดที่หนึ่งนะ
อืม
อืมตอนที่เขาเก็บได้เต่านะ
จ้า
แล้วเขาก็มองเห็นเลขที่เต่าเก้าเจ็ดนะ
ยังไม่ได้ทาไม่ได้อะไรเลยเขาเห็นเลยเก้าเจ็ด
เลยนะก็เจ็ดอืม
อ๋อ
ก็เรียนประปาเขา
เขาไปเจอที่ไหนมาเนาะ
ถึงเยอะ
ข้างทาง
ขโมยเกียร์ได้พันสองเนาะ
ข้างทาง
หน้านามัยที่บ้านนั่นเลย
บองได้
อ๋อ
บ้านด่านน่ะ
สองร้อยสามร้อย
สองร้อยสามร้อยบาท
ได้เต็มเต็มเลยเก้าเจ็ด
นั่นเลย เขาว่ารถเยอะแยะเลย
หลวงพ่อพูดถึงอยู่ว่ามีคนถูกงวดที่แล้วเนาะที่ว่ามา
หลานน่ะไอ้บนโอท็อปถูกตั้งพันสองตัวเดียวน่ะ
อืม
ตัวเดียวเจ็ดเก้าเก้า
อืม
เก้าเจ็ด
เจ็ด
เต่าหายากด้วยเต่าฮับด้วยนะ
อืมหายากนะเต่า
นั่นแหละ
อ๋อมาเอาเต่าออกไป
ให้เขาขอ
จะเอาให้ครบอืม
เขาไม่มา
หมออินทาแม่รานั้น
อ๋อ
ก็บ้านหลวง หลวงพ่อก็บอกว่าให้
แม่นักกีฬา
อืมเออ
เอาไป ให้ให้
อ๋อ
น่ะ
ให้เอาไปคอ
ก็หลวงพ่อบอกว่าสามงวด
อืมติสุบัตินี่
นั่นแหละหลวงพ่อก็บอกว่าเขาก็สามารถไง
คนเมื่อรถเกี่ยวเสร็จก็
เอ็นน้องน่ะก็ปิ้งเจ้ากล้องเฮ้ย
เมื่อกี้เป็นไปได้
นี่น้อง
คือคนท้อง
ไปจะนับเฮียนเตียเละดำสบายไอ้ตรังเนาะแต่มันก็เนี่ยเต้า
มือแบบ อารมณ์ยปรับป
บ้านบ้านด่าน
ตอนนี้สวยแล้วเนี่ย มาให้เนี่ย
บ้านบ้านบ้านด่าน
น้องสาว
ใส่โชว์หน่อย ใส่โชว์หน่อย สวยนะคะวันนี้
กลางวันแดดมันร้อนเลยใส่มา
วันนี้เรามาลุ้นดูเต่าเนาะ เขามาทำอะไรพี่อิง
เขามา มาก็ขอเอาเต่าไปคืนไงเขา ตอนงวดแรกเขาก็ได้เขาก็สัญเอ้ยพูดกับ สัญญาว่าถ้าถูกเขาจะเอามาปล่อยทีนี้ถูกเขาก็เอามาปล่อย พอ พระเออแกบอกว่าให้เอาสามงวดแกก็เลยมาขมาเอากลับไปคืน ไปขอเอาใหม่
ให้ได้สามงวดก่อน
อืม
ปะเก้าเจ็ดนะเหรอ
อืม
พี่ก็เห็น
ไม่ใช่ เลขใหม่
อ๋อเลขใหม่งวดนี้ใช่ไหม พี่อิงเห็นเลขอะไร
สองห้า ก็มาเจอพอดีเนาะไปคนอื่นนะคือเต่านะแต่พี่ก็มองไปมองไปพี่เห็นเลยแต่พี่ก็ไม่ได้บอกใคร
วันที่เขาเอามา
ก็อยู่ในใจเอา
อยู่ในใจชูแค่นิ้วพอ ชูแค่นิ้วพอ
<laughs>
เลขที่หนึ่ง โอเค ขอดู
กลัวทำไม
ทำไมเขาไม่เปิดหน้าเปิดตาเลย
หน่อยค่ะเจ้าของมาแล้ว
เปิดหรอก
เคยเห็นไหมคะ เต่าแบบนี้
เคยแต่นานๆที่จะเห็นเนาะ
นานๆเขาไม่ใช่ใครเห็นง่ายหรอกใช่
ไม่ไม่หาไม่ได้ง่ายๆหรอกแบบนี้แหละ
หาไม่ได้ง่ายบางคนเขาได้แต่แพงนะเขาเอาไปทำยานะ
อันนี้คนท้อง
เต่านี่เหรอคะ อ๋อ
เรานี่มีแต่คนนิยมคนหา
แต่ไม่ได้หาง่ายๆไม่ได้เจอ
ไม่ง่าย
ไม่
ง่ายๆ
อันนี้คนท้องเขาเห็น
อ๋อ คนท้อง
ตีรถไม่เหยียบอะรถสิบล้อพ่วงอะไรเยอะแยะเลยดีนะเขาจะเจอ
เจอข้างทาง เป็นคนท้องใช่ไหมคะที่เจอ แล้วก็ถูกเต็มๆ เก้าเจ็ด
ใช่
เห็นจากเต่า
เขาพวกเขาเขาเห็นแต่เจ้าของไม่ใช่
เป็นจากตา
อ๋อ
<laughs> ใช่ของเขา
<laughs>
วันนี้ก็คือ อ่า จะให้ถูกสามงวดก็เลยมา นำไปคืนไว้ก่อนเนาะ
ตัวอย่างนะเนาะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมเต่าฮับนะคะ ที่ว่าคนท้องนะคะได้นำมากับถวายให้กับทางวัดนะคะ พี่อิงดูดิ
อืม
พี่อิงเห็นยัง
ดูสายตาดีก็ดูเขาให้โชค
อืม ดู ให้คนดูเขาดูเอาเอง
เนาะ
อืม
เนี่ยถ่ายรูปไว้เผื่อคนอื่นเขาเห็น
จ้ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเขาจะคืนกับนำไปคืนให้กับเจ้าของคนท้องแล้วนะคะ วันนี้ก็
คนท้องก็จะเอาไปปล่อยเขาแหละ
จ้ะเขาเขาเป็นคนเก็บ
ขอให้ได้สามงวดเนาะ แล้วก็
จ้ะ
ได้เขาก็เอาไปปล่อย
ค่ะ
เอง แต่ตอนที่พี่เดิน
ให้พี่อิงดูหน่อย ตอนนี้รอพี่อิงลุ้นพี่อิงส่องก่อนนะคะ
พี่ว่ามันหายแล้วล่ะ
ใช่ไหม
วันนี้พี่มาดูไม่เห็น
ไม่เห็น แต่พี่เห็นตั้งแต่วันนั้นแล้วเนาะ
ไม่เห็น อ่ะไม่เห็น คือว่าเขาให้แล้ว
ถ้าเขาให้เขาก็
เขาให้แล้ว
ให้แล้วก็เห็นแหละถ้าไม่ให้คือไม่เห็นเนาะ
อืม อืม ก็ ไม่เคยได้มาวัดมาวันนี้
บังเอิญเนาะ เราทำไมเรามาเจอกันทุกครั้งเลยด้วยความบังเอิญ
บาง อืม นี่พี่จะไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
<laughs> เมื่อกี้พี่อิงกำลังจะกลับบ้านก็บังเอิญมาเจอหญิงวันนั้นก็บังเอิญที่ว่าให้เก้าเจ็ด
จ้า จ้า
พี่อิงก็ให้ให้เก้าเจ็ดเต็มๆเลยต้นพอก
ยมมา
ว่าไหนเนี่ย
จ้ายมมันติ้งเต
ตัวเดียวเลยงวดนี้พี่อิงกำลังจะกลับหญิงมาถึงอีก บังเอิญมาแบบไม่ได้นัดหมายทุกรอบ
<laughs>
ดวงเราสมพงษ์กัน
จะกลับแล้วนะจะกลับไม่กลับจะมันกำลังไปจับกระเป๋าใครมา
นะ พอหญิงอยู่ก็ต้องอยู่ต่อ
<laughs> แต่ตอนที่ เดินไปเห็นนะตอน ไม่รู้ว่านึกว่าเอาไปปล่อยแล้วตอนเขาทาแป้งไว้ใช่ไหมพอไปเห็นปุ๊บเอาแต่มองเห็นตรงนี้นะมันเหมือนกับห้าแปดชัดมากเลย แต่ ที่ล้างน้ำนะ
พี่อิงอ่ะได้โชคกับเต่าตลอดเนาะ
นี่ยมคนเคยแตรนะนี่เลขห้าแต่มันนะ แต่ตอนที่ทำทั้งนี้เลขห้า
ตอนนั้นหรือตอนนี้
เลขเลขแปดนี่ตอนนี้นะ
เอาตอนนี้เหรอ
อืม
อืมมันก็เลขห้าเองเนาะ
เลข
เฮ้ยเลขห้าเองพี่ห้าแปด
อื มใช่
เออก็นั่นแหละนี่นี่แปด
ชัดแหละ
ช
นี่เขา
นี่
ัดๆห้าแปด
ให้แหละ
เขาให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
นั่นแหละ
พี่อิงเห็นอีกแล้วนะคะ ห้าแปด ชัดเจน ห้าแปด พี่อิงชี้ใหม่ อันไหนห้าไหนแปด
ห้า
ห้า
ตรงนี้มันแปด
แปด วันนั้นพี่อิงเห็นสองห้าเนาะ สาธุสาธุ พี่อิงเห็นเลขอะไรคะ
ห้าแปด
ห้าแปด วันนี้ตรงกับวันพระนะคะ ก็น้าก็มาเอาไปคืนให้กับคนท้องเนาะ เพื่อให้ได้สามงวด ขอโชคขอลาภ ที่จริงท่านก็ได้ถูกงวดที่แล้ว แล้วก็นำมาถวายให้กับหลวงพ่อนะคะ
จะนะ
แต่หลวงพ่อ
นะ
จ้ะ
บอกว่าเขาจะให้สาม
นี่เลขแปด
จ้านี่
งวดก็เลยมาเอาคืนไปก่อนนะคะ
นี่เลขห้านี่เลขแปดนะ
ท่านผู้ชมค่อยมาปล่อยที่วัดต่อ
ตอนที่แป้งยังอยู่นะก็ไม่รู้นึกนึกว่าเขาเอาไปปล่อยแล้วไงเพราะว่าเอามาไว้แค่คืนเดียวเนาะตอนนู้น
จ้ะ
พอวันนี้มาเดินว่าจะไปห้องน้ำมาเดินตรงนั้นก็เลยมองไปเอ้าเตายังอยู่นี่มองเห็นปุ๊บ มองไปก็เห็นห้าแปดเลยนะชัดมากเลย
อ๋อ
ตอนนี้มีแป้งอยู่นะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยว
โอ้ ยคนโตอยู่หน้าก็คืน
อ่าเดี๋ยวอาบน้ำให้นะตายายอะไรนี่นะ
เนาะ
เปื้อนอะไรต่ออะไรไม่รู้ไม่มีใครอาบน้ำให้
อ๋อก็เห็นมาหลายวันแล้วด้วย เลขนี้ อ๋อ
ที่เพิ่งเห็นวันนี้นะ
อ๋อ วันนี้ตอนนี้ ห้าแปดเนาะ
ไม่ เห็นตอน
ที่ว่าสองห้านะก่อนแล้ว
เที่ยงนะ
อ๋อ อ๋อวันนี้ใช่ไหม
เห็นวันนี้เห็นวันนี้
เห็นวันนี้แหละ
อ๋อ เห็นวันนี้ วันนี้วันพระนะคะ ท่านผู้ชมวันแรงนะคะ น่าจะได้โชคได้ลาภกันค่ะ ท่านผู้ชม แล้วพี่อิงนะคะ กับหญิงไม่เคยนัดหมายกันนะคะ บังเอิญทุกรอบ ถ้าดวงเราจะสมพงษ์เหมือนงวดก่อน เก้าเจ็ด เต็มๆ งวดนี้ได้อีกแล้วนะคะ ก็พี่อิงนะคะ ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถด้านตัวเลขจริงๆค่ะ ถูกสี่งวดติดก็มีมาแล้วนะคะ <laughs> ชัดเจน วันนี้สวยเป็นพิเศษเนาะ ได้หมวกมาจากไหนเนี่ย <laughs> วันนี้ วันนี้รู้สึกแปลกตาไหมคะ ท่านผู้ชม แอดมินเพิ่งนึกออกนะคะ ว่าวันนี้
สวยเป็นพิเศษ
พี่อิงแปลกๆสรุปแล้วมีหมวกสวยๆอยู่บนหัว
แพง เออก็ได้โชคไงก็เลยสวย
อ๋อ
ถ้าได้โชคอีกสวยกว่านี้อีก
ใช่ ขอบคุณนะคะ คุณนะ
โชคดีทุกคน
สาธุค่ะ
แต่วันนี้วันพระวัน
วันนี้วันพระเขามาเอาคืน
วันที่เขาเอามาไว้ มองเห็นสองห้า
เรามีแต่ตาเนาะ
แล้วพอวันนี้วันพระอีกไม่ได้ตั้งใจ มองเห็นห้าแปด
สาธุขอให้พี่อิงถูกนะคะ เหมือนงวดก่อน เก้าเจ็ด นะคะ
นั่นคนคนคนมาแล้วเนาะ
จะจะ ฮะ ใครนะ?